สวัสดีครับผมก็พบกันนะครับอีกครั้งหนึ่งวันนี้มีตัวปืน นี่เลยนะครับ Sig Sauer โมเดลก็คือ P220 กระบอกนี้มาพูดคุยแล้วก็รีวิวกันนะครับจะถือปืนนิ้วอยู่นอกกรงไก ทำการปลดแมกกาซีนนะครับอยู่ด้านล่างนะ ดันนะครับไปข้างหลังดึงออก เคลียร์ปืนให้ดีนะครับตรวจสอบให้ดีปืนปลอดภัยนะครับลดนกลง นี่นะครับ ลองมาดูนะครับที่ทางด้านซ้ายของตัวปืนนะแบบช้าๆนะครับ ถือว่าเป็นตัวปืนที่ผมเนี่ยไม่เคยได้จับสัมผัสนะเป็นครั้งแรกเลยนะครับ บนสไลด์ก็จะเขียน Sig Sauer นะครับเป็นยี่ห้อนะครับของปืนกระบอกนี้ นะ ด้านบนนะครับก็จะมี serration ที่ท้ายนะครับของตัวสไลด์นะครับอันนี้คือคันล็อกสไลด์นะครับ จะมีตัวคันค้างสไลด์แล้วก็ตัวลดนกนะ สามารถที่จะลดนกได้นะครับตัวนี้ นะประกับทำมาจากพลาสติกนะครับโพลิเมอร์ นะแล้วก็ทำ checker นะครับการลื่นไว้อย่างดีเลย นะครับ เป็นเอกลักษณ์ของ Sig Sauer นะจับเมื่อไหร่ก็รู้ว่าเนี่ยคือปืน Sig Sauer นะครับสวย พลิกปืนนะครับดูที่ทางด้านขวาของตัวปืน นะครับด้านบนสไลด์ก็จะเขียน P220 นะครับ นี่ แล้วก็จะเขียนนะครับตรงนี้นะ เดี๋ยวผมอ่านนิดนึงครับ Make in เยอรมัน Germany นะครับตัวนี้ เป็นเลขของตัวปืนนะครับขนาดกระสุนที่ใช้คือ9x19 หรือ9 มม นะครับ นะอันนี้ก็เป็นในส่วนของตัวลำกล้องนะครับด้านหลังก็เป็น serration นะฮะ ศูนย์ปืนนะครับที่ให้มานะครับด้านบนก็ จะมีจุดนะครับเล็กๆนะครับ แต้มสีแดงเอาไว้นะศูนย์ใต้ตัวนะครับ ศูนย์หลังนะครับก็จะเป็นร่องบาก นี่นะครับเป็นร่องบากแล้วก็จะแต้มสีขาวเอาไว้นะครับสำหรับช่วยในการเล็งนะจัดศูนย์นะครับได้ดี นะครับระบบไกของปืนกระบอกนี้นะครับเป็นทั้งซิงเกิล นะง้างนกยิงนะครับ แล้วก็ double นะสองจังหวะนะครับในการใช้งานตัวปืนนะครับเมื่อเรานำแมกกาซีนเนี่ยบรรจุ นะเข้าไปนะครับจากนั้นขึ้นลำ เรียบร้อยนะครับนกเนี่ยจะง้างนะจังหวะนี้ทำการลดนกลงไป นะครับลดนกเสร็จปุ๊บจะใช้งานตัวปืนก็ชักขึ้นมานะครับแล้วก็เหนี่ยว double ได้เลยนะครับสามารถยิงได้เลยนัดแรกจะเป็น double ต่อไปก็จะเป็น single action นะครับ ในเรื่องของการปลดแมกกาซีนดูนะตัวนี้นะครับใช้การดัน นะไปข้างหลังนะครับแล้วก็ดึงออกมาตรงๆ แมกกาซีนนะครับอันนี้ลองดูนะความจุนะครับ2 4 6 8 8 นัด นะเท่าที่เห็นอยู่นะครับจุได้8นัดขนาด9มิลลิเมตร การใส่ก็จะแน่นนิดหนึ่งนะครับแต่ก็ให้ความมั่นคงดีนะ ปลดก็ง่ายนะครับมันจะมีตัวเกี่ยวตัวนี้เอาไว้เกี่ยวสำหรับดึงแมกกาซีนออก นะประมาณนี้นะครับ ในส่วนของการถอดประกอบนะครับ ก็สไตล์ของปืน SIG Sauer นะดีอย่างนะครับ ใครใช้ปืน SIG เนี่ยการถอดก็จะคล้ายๆกันทั้งหมดนะครับ อันดับแรกเคลียร์ปืนให้ปลอดภัยปลดแมกกาซีน ดึงสไลด์นะครับ จากนั้นนะครับทำการค้าง สไลด์นะครับ แล้วก็ บิดนะครับ ตัวนี้ ตามเข็มนาฬิกาไป นะครับ1/4รอบ แล้วก็ลดสไลด์ลง นะถอดออกได้เลยนะครับ ง่ายมากนะโครงทำมาจากอลลอยนะครับ ค่อนข้างเบา นะค่อนข้างเบานะครับ มาดูที่ด้านในนะครับของตัวสไลด์ สปริง recoil นะครับ ชั้นเดียว ลำกล้องนะครับ ตัวนี้ มีความยาวอยู่ที่ 4 นิ้ว นะครับ 4 นิ้วนะ ด้านในนะครับของลำกล้อง นี่นะครับ ลำกล้อง 4 นิ้ว ในส่วนของตัวสไลด์นะครับ จุดที่สะดุดตานะครับ ก็คือด้านหลังนะตรงนี้ ปกติเนี่ยในปืนทั่วๆไปเนี่ยมันน่าจะเรียกว่าเนื้อนะครับของโลหะเนี่ยน่าจะเต็ม แต่ตรงนี้ ว้าวเอาไว้นะฮะว้าวเอาไว้นะครับ อันนี้คือเข็มแทงชนวน แล้วก็จะมีตัวสมอนะครับ หรือนิรภัยเข็มนะครับ ตัวนี้ สมอล็อกเข็มนะครับ คอเกลียวปอก นะปกตินะครับ ก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์นะครับของ SIG Sauer เขานะการประกอบกลับนะครับ ก็ย้อนขั้นตอน ใส่ตัวลำกล้องนะครับเข้าไป ใส่ตัวสปริง recoil นะครับทำช้าๆระมัดระวังนะครับ เรื่องของการดีดนะเดี๋ยวมันจะกระเด็นหายไปนะครับระมัดระวังนิดนึงนะจากนั้นก็ประกบนะครับ ระหว่างสไลด์ นะใส่ตามรางนะครับ จากด้านหน้าเข้าไป แล้วก็ทำการค้างนะครับสไลด์บิดกลับเหมือนเดิม เสร็จนะครับ เรียบร้อย เท่านี้นะครับ ลดนกลงนะ เดี๋ยวก็จะลองนำตัวปืนนี้ไปทดสอบนะครับนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะชั่งน้ำหนักตัวปืนให้ดู นะก่อนที่จะไปทดสอบนะครับนิดนึง เป็นข้อมูลนะครับ เบื้องต้น ชั่งพร้อมกับแมกกาซีนเปล่า ตึ๊บ ลองดู อยู่ที่ 815.3 กรัมนะครับ ครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 ครับ 815.3 กรัม เป็นน้ำหนักตัวปืนหรือมวลตัวปืนนะครับของ SIG Sauer P220 กระบอกนี้นะครับ ที่เหลือก็จะนำตัวปืนนี้ ไปทดสอบนะครับ ดูกลุ่มกระสุนระยะ 10 เมตรนะครับ ลองดู ต่อไปนะครับ จะให้ทนายสัญญานะครับ ผู้ทดสอบนะครับ ตัวปืน SIG 220 นะครับ ยิงกับเป้าระยะประมาณ 10 เมตรนะครับ ตั้งเอาไว้ตรงนู้นนะครับ ทนายจะยิงเป้าซ้ายหรือขวาครับ ไปทางซ้ายนะครับ เป้าซ้ายนะกระสุนที่ใช้ก็คือเป็นของไทอาร์มนะครับ 135 เกรนนะครับ LRN นะพร้อมแล้วบรรจุแมกกาซีนเข้าตัวปืนได้เลย พร้อมแล้วเริ่มยิง ยิงจบนะครับปลดแมกกาซีนเคลียร์ปืน ปืนปลอดภัยนะครับโอเค ไปดูที่กลุ่มกระสุนกันนะครับ ชุดแรก ในการยิง
มือค่อนข้างลื่นนิดนึงครับ เพราะว่าประกับเป็นน้ำมันมีน้ำมันบางเป็นนิด
อ๋อ ครับ
อันนี้จะเป็นนัดสุดท้าย
ไม่หลุดเลยนะถือว่าอยู่ในวงดำทั้งหมดนะครับ
นี่เป็นนัดสุดท้าย
ยอดเยี่ยมนะครับขอบคุณมากนะครับผมครับ ต่อไปนะครับผมทดสอบบ้างนะครับ SIG 220นะครับระยะเดียวกันนะครับ10 เมตร เป้าขวา นะเป้าขวานะครับ เล็งจี้ไปที่กึ่งกลางเลย ยิงจบ ปลดแมกกาซีน เคลียร์ปืน ลดนกลงนะครับเรียบร้อย เดี๋ยวไปดูนะครับกลุ่มกระสุนนะที่ยิงชุดแรกกัน กิฟก็จะลื่นอย่างที่ทนายได้ให้คำแนะนำไว้นะครับ นะประมาณนี้ ใกล้เคียงกัน นะ เดี๋ยวเราซ้ำอีกสักชุดหนึ่งนะครับ อีกสักชุดหนึ่งนะครับระยะเดิมนะครับ10 เมตร ลองนะครับ กับตัว SIG 220 พร้อมครับ ยิงจบ ปลดแมกกาซีนเคลียร์ปืน ลดนกลงนะครับ ใกล้เคียงนะถือว่าใกล้เคียงกับชุดแรกนะครับเดี๋ยวไปดูนะ นี่เป็นชุดที่2นะครับ3นัด นะแล้วก็ตัวนี้นะครับก็คือ5นัด อันนี้กลุ่มชุดที่1นะครับชุดที่2อันนี้ของทนายสัญญา นะครับ จุดหนึ่งนะครับในการเล็งที่ผมมองเห็นเนี่ยก็คือในเรื่องของการจัดศูนย์ มันจะค่อนข้างยากนิดหนึ่งนะครับจัดศูนย์ยากหน่อยแต่ก็พอเห็นนะถ้าเผื่อว่าพูดในแง่ของการต่อสู้ป้องกันตัวโอ้สบายนะครับเหลือๆเลยนะครับ มาชุดสุดท้ายนะครับกับตัว SIG P220 นะกระบอกนี้นะครับแก้ไขข้อมูลนะครับความจุของแมกกาซีนนะครับจุได้9นัดนะครับอันนี้คือ9นัดนะ ลองยิงนะครับที่ระยะสุดสนามดู บางๆนะครับเล็กๆเลย แดงจี้นะครับไปเลย สบาย ปลดแมกกาซีน ปืนปลอดภัยนะครับเรียบร้อย ครับผมก็ทดสอบจบลงไปนะครับกับตัว SIG 220นะครับกระบอกนี้ปืนปลอดภัยนะ ถือว่าเป็นตัวปืนต่อสู้ป้องกันตัวที่ยอดเยี่ยมมากนะครับ ในเรื่องของการทำกลุ่มกระสุนเนี่ยอย่างที่บอกนะครับว่ามันอาจจะเป็นที่เรื่องของ ช่องตัวนี้นะครับแล้วก็เป็นที่ผู้ยิงนะครับผมด้วยนะแต่ถ้าเผื่อว่าคุ้นเคยนะครับกับตัวปืนอีกสักระยะหนึ่งผมว่ากลุ่มเนี่ยจะต้องแคบแล้วก็ดีกว่าเดิมแน่นอนนะครับกับตัว SIG Sauer นะสวยงามมากๆนะครับ9มิลลิเมตรนี่นะครับก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับทนายสัญญาไปอย่างสูงนะครับที่ให้ความอนุเคราะห์ปืนกระบอกนี้นะนำมาทดสอบยิงรีวิวกันนะครับโอเควันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณเพื่อนสมาชิกเป็นอย่างสูงนะครับที่ติดตามชมกันนะครับสวัสดีครับ